วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ตอนนี้ก็ชัดยิ่งกว่าชัดไปแล้วล่ะครับสำหรับการเตรียมการที่จะเดินทางกลับบ้านของทักษิณชินวัตรที่ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่การเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงในปีพ.ศ. 2552 จนมาถึงการถวายฎีกาด้วยรายชื่อ 3.5 ล้านมาจนการชุมนุมประท้วงเผาบ้านเผาเมืองเอาคนชุดดำมาไล่ล่าฆ่าชาวบ้านในปีเมษายน 53 จนมาถึงการผลักดันกรรมาธิการปรองดองการสร้างกระแสปรองดองหลังจากการชนะการเลือกตั้งเพราะพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยยืนยันอย่างชัดเจนว่าภายในเดือนสิงหาคมนี้จะมีการชงพรบปรองดองอย่างแน่นอนส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรจะเป็นไปตามที่วัฒนาเมืองสุขเสนอหรือไม่หรือจะเป็นไปตามที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสนอนั่นก็คือยกเว้นทักษิณกับอภิสิทธิ์สุเทพซึ่งตอนนี้ก็มีกระบวนการคนเสื้อแดงบางส่วนออกมาสนับสนุนในแนวทางนี้ด้วยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับแต่แน่ๆเป้าหมายที่เอาทักษิณกลับบ้านนั้นชัดเจนซะยิ่งกว่าชัดเจนสนธิญาณ ชินฤทัยในธรรมรายงานครับ